ครับก็มาต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่เราทำเพลงกันนะครับ เราทำกลองแล้วก็เปียโนไปแล้วนะครับ กับกีตาร์บางส่วน วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาใส่เบส Add Instrument นะครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็น Ample Bass ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้เป็นเสียงเบสในเพลงนี้นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่า เพลงผมนะมันจะมีอยู่4คอร์ดนะครับ ในช่วงวรรคที่1นี้นะครับ เราก็มาเพิ่มนะครับเข้าไป ซึ่ง ท่อนนี้นะครับจากห้องที่2ถึงห้องที่10ตรงนี้นะครับผมจะให้มันเป็นเล่นเป็นคอร์ด ฮะ1ห้องต่อ1คอร์ดไปเลยนะครับ1จังหวะไปเลยนะครับผมก็จะมาใส่คอร์ดให้มันนะครับเราก็มาเขียน MIDI นะครับก็คือ เป็นA นะครับ A minor นะครับก็คือ A นะครับ เดี๋ยวผมขอลดเสียงเบสลงนิดนึงนะครับ
เธอจะรู้มั้งไหม ว่าใคร
คอร์ดต่อไปนะครับก็จะเป็นคอร์ด E นะครับ ผมก็จะ Copy มาเลยนะครับ E นะครับ กด Alternate นะครับค้างไว้ให้เป็นรูปกรรไกรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ดึงไปเลยนะครับลากไปเลยคอร์ดต่อไปเป็น F นะครับ แล้วคอร์ดต่อไปก็เป็น G นะครับ ส่วนห้องที่6ถึงห้องที่10ตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ดชุดเดียวกันนะครับผมก็ Copy ฮะลากไปเลยนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เธอจะรู้มั้งไหม ว่าใครต้องเจ็บช้ำ เพราะการกระทำของเธอ มันทำให้ฉัน ต้องมีน้ำตาไหล กับสิ่งที่เจอ มันหนักเกินจะทนไหว
ส่วนตรงนี้เป็นคอร์ด G นะครับผมก็จะตัดเอาตรงนี้ไปใส่เลยนะครับ
หนักเกินจะทนไหว เธอ
ต่อไปนะครับ ท่อนนี้นะครับจากห้อง 11 นี้ไปนะครับก็จะเป็นผมจะเขียนเบสตามจังหวะของกระเดื่องนะครับ ของคลิกตัวนี้นะครับ
เธอทำให้ฉัน
ครับตึ๊บ ตึมตึมนะครับประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ ก๊อปตรงนี้นะครับมาเป็นต้นแบบก่อนนะครับ ซึ่งจังหวะคลิกนะครับมันจะอยู่ที่ จังหวะที่3นะครับลองฟังดูนะครับ
เธอทำให้ฉัน
ตึกตึกตรงนี้นะครับ ผมก็จะตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้มานิดนึงนะครับ มันจะเป็นจังหวะที่3แล้วก็ จังหวะ ตรงนี้นะครับ มันจะเล่นแบบประมาณนี้นะครับ
เธอทำให้ฉัน หลง
ผมจะเล่นเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะครับ
เธอทำให้ฉัน หลงเชื่อ
ตัวนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับผมจะเล่นทำคร่าวๆไปก่อนนะครับส่วนรายละเอียดเราอยากจะเพิ่มลูกเล่นยังไงเข้าไปก็ ค่อยมาทำที่หลังก็ได้นะครับช่วงนี้เราก็ทำเป็น demo คร่าวๆขึ้นมาก่อนนะครับ ผมก็จะก๊อป pattern การเล่นแบบนี้นะครับไปใส่ ในห้อง ต่อไปเลยนะครับตามคอร์ด เพลงของเรานะครับ เราก็จะได้แบบนี้ครับ
เธอทำให้ฉัน หลงเชื่อใจ เธอทำให้ฉัน หลงรัก เธอ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ดเดิมนะครับผมก็จะ Copy ตรงนี้ไปนะครับ กด Alternate แล้วก็คลิกลากไปนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ลากไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ด G นะครับผมจะตัด G ตรงนี้ไปใส่เลยนะครับ มันก็จะเล่นแบบนี้นะครับลองฟังตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
เธอจะรู้มั้งไหม ว่าใครต้องเจ็บช้ำเพราะการกระทำของเธอ มันทำให้ฉัน ต้องมีน้ำตาไหลเอ่อ กับสิ่งที่เจอ มันหนักเกินจะทนไหว เธอทำให้ฉัน หลงเชื่อใจ เธอทำให้ฉัน หลงรัก เธอ เธอให้ความหวัง ลมลมแรงแรง ทำเป็นแสดงว่ารักกัน แล้วมาบอกว่าเราเลิกกันนะจ๊ะ และที่ผ่านมามันคืออะไร
ครับตรงนี้นะครับมาถึงตรงนี้จะเป็นท่อนฮุกนะครับ ผมก็จะก๊อปตรงนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปแก้ไขนะครับผมก็จะไปดูที่ กลองก่อนนะครับ MIDI กลองนะครับมันเล่นแบบไหนนะครับ มันก็จะเล่นแบบนี้นะครับ ตึกตึก ตึกตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึกแบบนี้นะครับผมก็จะเขียนเบสให้มันเข้ากับ จังหวะคลิกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ มันไม่เข้านะครับตรงนี้มันเป็นคอร์ด C นะครับ ลืม C แล้วก็ G นะครับ C G A minor A minor แล้วก็ F G F มันต่ำเกินไปนะผมจะเป็น C2 แล้วกัน จังหวะนี้นะครับผมจะเพิ่มจังหวะ และนี่ขึ้นมานะครับ มันจะมีจังหวะ คลิกอยู่ตรงนี้นะครับตึก นิดหนึ่งนะครับผมก็ ถ้าอยากให้เส้นมัน เล็กลงนะครับถี่ลงแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ค่า เส้นตรงนี้นะครับเส้นตามห้องจังหวะนี้ครับมันก็จะ ซอยถี่ลงนะครับตามค่าตัวโน้ตนี้นะครับ ถ้า1ต่อ16นี่ก็คือ1ห้อง1ห้องนะครับ จะมีทั้งหมด16จังหวะนะครับ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ จะ Copy ไปเลยนะครับ ผมจะลบตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ Copy เพราะว่าผมจะให้มันเล่นแพทเทิร์นนี้เหมือนกันนะครับ กดไปก็เป็นคอร์ด G นะครับ คอร์ด G แล้วก็คอร์ด A minor A minor แล้วก็เป็นคอร์ด F นะครับ F แล้วก็ G นะครับ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ด G นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคอร์ดเดิมนะครับ ผมก็จะ Copy มาเลยนะครับ แล้วมันตรงนี้มันนะฮะ มันจะจบด้วยคอร์ด C นะครับ ผมก็จะ เล่นแบบคอร์ด C ตึมครั้งเดียวเลยนะครับ เป็น C 2 ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้นะครับ เบสคร่าวๆออกมาแล้วนะครับ ซึ่งลองฟังดูนะครับ
หนักเกินจะทนไหว เธอทำให้ฉัน หลงเชื่อใจ เธอทำให้ฉัน หลงรัก เธอ เธอให้ความหวัง ลมลมแรงแรง ทำเป็นแสดงว่ารักกัน แล้วมาบอกว่าเราเลิกกันนะจ๊ะ และที่ผ่านมามันคืออะไร
หรือว่านะครับผม อยากจะให้ต้นท่อนนี้นะครับ ท่อน ฮุกนี้นะครับเสียงเบสมันเล่นแบบดึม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 นะครับลองดูนะครับ ผมก็จะ duplicate มันออกมานะครับ ผมจะ mute track นี้ไว้นะครับแล้วผมจะเปลี่ยน เบสตรงช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เป็น ท่อนฮุกนะครับใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมจะให้มันเล่นเป็น8โน้ตนะครับต่อ ห้องนะครับ แบบนี้เลยนะครับดึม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  ลองดูนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับผมก็จะ ไม่ให้มันชิดกันนิดนึงนะครับให้มันมีจังหวะ หยุด เราก็มา เขียน velocity มันใหม่นะครับผมให้จังหวะ ตรงนี้นะครับมันเบา นะครับหนักเบาหนักเบาหนักเบานะครับ ต่อไปก็จะเป็น คอร์ด G นะครับ ก็ลาก copy มาเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นคอร์ด A minor นะครับ แล้วก็จะเป็น F แล้วก็ G ตรงนี้นะครับ ผมก็จะก๊อปตรงนี้ไปนะครับ Copy ไป นะครับแล้วก็จบด้วยคอร์ด G นะครับ จบด้วยคอร์ด C นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่อนฮุกก็จะเป็นแบบนี้ครับ
และที่ผ่านมามันคืออะไร ลาลาลา ลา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 
ก็ประมาณนี้นะครับ เบสผมก็อาจจะคิดไว้2แบบแบบนี้นะครับ หรือว่าใครจะเขียน แบบไหนก็ลองคิดนะครับ จินตนาการของเรานะครับ ว่าเราจะให้เบสมันเล่นแบบไหนนะครับ ก็เขียน MIDI เอาเลยนะครับ ผมก็คิดไว้แบบนี้นะครับ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเมื่อตอนที่เราทำเพลงไปเรื่อยๆเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะเอาไว้แค่เบสตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปแต่งเนื้อร้องตรงนี้ใส่นะครับ ท่อนฮุกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาใส่กีตาร์กันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ครับก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาติดตามวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ